พี่อาร์ตล่าสุดเลยกับพี่โพสต์ครบรอบห้าสิบวันแล้วที่แบบเรารอ
ครับ ห้าสิบห้าวันแล้วครับ
อ่า
ครับผม
ยังไงดีสำหรับเราเรื่องนี้
ก็ ตอนนี้ก็จะจะโพสต์เบาขึ้นครับเพราะว่าอย่างที่ทำอย่างที่บอก ทำตาม ทำตามกระบวนการตามกฎหมายแล้วก็ก็ มีหน้าที่ให้เป็นศาลเป็นหน้าที่ตัดสินแล้วครับไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องกระแทกแดกดันใครแล้วนะฮะก็ก็จะโพสต์ถามไปเรื่อยๆทุกวันนะครับผม
อย่างในขั้นตอนของทางกฎหมายสามารถบอกได้มากน้อยขนาดไหนคะว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหนแล้ว
อันนี้จริงๆเป็นเป็นเป็นสำนวนทางคดีนิดนึงอ่ะเราเราแต่ผมก็หาหลักฐานค่อนข้างแน่นพอสมควรนะครับก็อันนี้เราจะไม่ก้าวล่วงทางศาลดีกว่าว่าเราจะชนะหรือแพ้หรือมีหน้าที่ทำให้ใครต้องเสียค่าปรับหรือว่าติดคุกหรืออะไรเงี้ยอันนี้ขอให้เป็นขอให้เป็นหน้าที่ทางศาล อ่าเป็นเป็นหน้าที่ตัดสินไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเราเองที่เป็นหน้าที่ตัดสินครับผม
จริงๆพอหลังจากรู้เรื่องอะค่ะพี่อาร์ตได้ได้มีการพูดคุยกันอีกไหมคะ
ไม่มีครับผมไม่มีครับก็อย่างที่บอกครับก็สุดสุดทางครับทั้งสองทั้งสองฝ่ายก็ทางนั้นก็น่าจะสุดซอยเหมือนกันผมก็สุดซอยเหมือนกันก็ก็ให้เป็นหน้าที่ของศาล
ไม่มีเลย
ที่เอ่อที่ได้ ได้ ได้กระทำความผิดกันทั้งคู่ดีกว่าต้องพูดอย่างนี้ทั้งทั้งคู่ดีกว่านะฮะครับผม
ก็คือยืนยันว่าจะไม่มีการไกล่เกลี่ย
ไม่ไกล่เกลี่ยครับ อืม
ถ้าถามความมั่นใจเราเรามั่นใจขนาดไหนคะ
หลักฐานอะไรทุกอย่างของเราตอน
อืม ก็ก็ค่อนข้างมั่นใจนะไม่ใช่ค่อนข้างมั่นใจเลยดีกว่าเรียกว่ามั่นใจดีกว่าครับ
คือตัวเราเราคิดไหมว่าทำไมเรื่องนี้มันถึงแบบ
มันเป็นคดีมันมันมันใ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 นสำนวนศาลจะมีบอกอยู่ว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมเราถึงมั่นใจมากยังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามเพราะว่ารู้สึกว่านัดไต่สวนนัดแรกจะเป็นยี่สิบห้าสิงหา
การเป็น
ไปขึ้นศาลไต่สวนครั้งแรกครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างที่บอกครับมันคดีนี้มันอาจจะไม่เป็นคดีเลยก็ได้เพราะว่าไม่รู้ว่าศาลจะรับรับรับฟ้องไหมแต่เราก็ทำสำนวนคดีเหมือนกันเหมือนกันเขาบอกว่าอุ้ยหลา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 ยร้อยกรัมหลายพันกรัมมากเลยก็รอให้ศาลรอให้ศาลท่านท่านรับฟ้องก่อนแล้วค่อยมา แวบแวบอยู่ในโซเชียลแล้วกัน
อันนี้คือตอนที่ศาลนัดคือจะเป็นการแบบ
ไต่สวนครับผมไต่สวนมูลฟ้องครับยังครับไต่สวนมูลฟ้องก่อนครับ
ประจันหน้ากัน
แต่ถ้าสมมติว่ามีการยอมกันอะไรอย่างนี้ก็
ไม่ยอมแน่นอนฮะ ไม่มีทางยอมแน่นอนฮะ
พี่อาร์ตจะไม่ยอมเด็ดขาด
ไม่มีทางยอมครับเขาก็ผมก็ขอให้เขาไม่ยอมด้วยครับ
อืม แต่ถ้าเขามามีกระจกกระเช้ามาอะไร
ไม่ยอมฮะ ครับผม
ก็คือเราอยากให้มันไปจบที่คำตัดสินของศาล
คำตัดสินของศาลเท่านั้นแต่ผมจะไม่บอกนะผมจะไม่ลองสังเกตได้ผมจะไม่พูดในโซเชียลว่าผมชนะแล้ว
อืม
ไม่เหมือนเออ น่ะตามนั้นโอเค
อันนี้เราจะรู้เมื่อไหร่นะคะที่ศาลนัด
เออน่าจะสักปีหน้าครับ อ่าขอขอให้รับขอให้รับรับฟ้องก่อนบัตรอันดับแรกขอให้รับฟ้องก่อนครับแล้วค่อยว่ากันเราจะไม่มีการตัดสินว่าอุ้ยเออเราชนะแล้วที่อยู่แบบชนะแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่มี เราจะเป็น เอ่อประชาชนคนไทยที่เคารพกฎหมายและศาลรัฐธรรมนูญ ที่เราจะไม่บอกว่าเราชนะแล้วไม่มีผมจะไม่พูด ผมให้ศาลประทับรับฟ้องก่อนนะตามขั้นตอนกระบวนการศาล
เราพร้อมที่จะ ไปศาลพร้อมดำเนินการในระยะเวลานี้ใช่ไหมคะเพราะว่า
ก็บอกแล้วฮะลบถูกคน ลบคนที่ว่างและพอมีเงินแล้วเจอกัน
ตอนนี้เหมือนเป็นกิจวัตรพี่อาร์ตเลยโพสต์ทุกวันตอนเช้าตื่นแล้ว
โพสไม่จริงๆแล้วเรื่องเขาเรื่องเขาเป็นเรื่องเรื่อง เรื่องเรื่องรองนะผมจะโพสเลยฮะก็ฝากซอสกระเทียมซอสพริกไทยด้วยนะฮะ แอท เค ซี บี นะฮะเจ็ดแปดเก้านะฮะก็สั่งซอสกะเพราซอสกระเทียมได้ครับอันนี้คือเรื่องหลักให้ทุกคนสนใจฮะก็สั่งหมูกรอบสั่งอะไรอยู่ในติดในนี้ได้ครับผมก็อันนั้นเป็นเรื่องรองและอันนั้นเป็นเรื่องให้ขอศาลแล้วเขาประทับรับฟ้องก่อนแล้วค่อยว่ากัน
อีกมุมหนึ่งคนจะเป็นห่วงแบบว่าไม่ค่อยอยากให้พี่อาร์ตออกมาโพสอะไรแบบนี้เยอะๆแล้วอะไรเงี้ยแบบว่าด้วยภาพลักษณ์ของการเป็นคนสาธารณะอะไรเงี้ย
ก่อนหน้านี้จะมีฮะก่อนหน้านี้จะมีว่าไม่อยากให้พี่อาร์ตโพสแล้วตอนนั้นตอนนั้นผมยังไม่ฟ้องผมยังไม่ได้ฟ้องก็เลยเจ้าหน้าจะโพสเยอะหน่อย เขาเรียกว่าเอ่อมีมีอะไรอยู่ในอากาศเราหามาใส่ปากเราได้อะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนั้นประมาณนั้นฮะประมาณนั้นแล้วก็เราก็รู้สึกว่า ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนกระบวนการของศาลแล้ว ก็ขอให้มันเป็นหน้าที่กระบวนการของศาลซึ่งเราเป็นประชาชนเราจะไม่ก้าวล่วงอำนาจของศาล
ก็รอคำตัดสินศาล
ก็หยุดก็ตอนนี้ก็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 ถ้าไม่แน่ถ้าเกิดไอ้ บางคนเขาเขาไปโพสแขวนใครอีกผมก็อาจจะแขวนโพสสวนก็ได้ไม่แน่นอนไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน คือให้เขารู้ว่าไม่ควรไม่ควรโพสแขวนใครไม่ควรแขวนแขวนใครคุณจะคุณจะอินเรื่องอะไรก็แล้วแต่เขาไม่ได้อินกับคุณเขามีหน้าหน้าที่วิจารณ์ตามแล้วคุณก็ไม่ควรแขวนใครด้วยแค่นั้นเองนั่นคือนั่นนั่นคือนั่นคือสิ่งที่ผมทำ
อันนี้ถือเป็น
โอเคเรียบร้อย
พี่อาร์ตค่ะ
แล้วแล้ววันนี้พี่อาร์ต
ค่ะวันนี้เออพิธีกร
มาเป็นพิธีกรกับงานพิธีกรค่ะ
ครับมาเป็นพิธีกรไม่ได้มีความสามารถครับชื่ออาร์ตอย่างเดียวฮะไม่ได้มีความสามารถไม่มีความสามารถใดๆทั้งสิ้นครับผม
แต่จริงๆเป็นได้
เป็นได้ครับเป็นได้ปีปีสามปีสี่ก็เป็นได้ครับอันนี้ปีสองก็ก็ก็
น้องงานพิธีกร
จริงๆต้องขอบคุณทางบริษัทเอิร์ธประเทศไทยด้วยก็ที่ เอ่อให้เรามาเป็นดำเนินการวันนี้ก็เป็นการฝึกฝึกฝนเพราะจริงๆไม่ได้ไม่ได้เจอคนนานแบบนี้นานแล้วเจอแต่ลูกค้าหมูกรอบทั้งนั้นเลยนะฮะ
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากครับเป็นวันนี้เป็นการเป็นพิธีกรที่ตื่นเต้นมากแต่พอด้วยความเป็น เป็นอะไรอ่ะเป็นเป็นอาชีพเราพอขึ้นเวทีก็หายตื่นเต้นละ
อ่ะพี่อาร์ตขอถามเรื่องหมูกรอบนิดนึง
จ้ะ
ช่วงนี้เศรษฐกิจเราคนบ่นแบบว่าอะไรเงี้ยเรากระทบมากน้อยแค่ไหนคะ
กำไรน้อยลงฮะแต่ไม่ขาดทุนครับในการออกบูธไม่ขาดทุนกำไรน้อยลงนิดนึงแต่ว่าอยู่ได้ฮะเพราะว่าเราเก็บมา เราเก็บมาสองสามปีแล้วเก็บหมายถึงเก็บเงินมาสองสามปีแล้วเรารู้ว่าเงินที่เรามีอยู่เท่าไหร่ เราเก็บเป็นทรัพย์สินแล้วเราเก็บเป็นอสังหาแล้วเราเก็บเป็นแยกแยกเป็นก้อนๆๆหมดแล้วแล้วเราก็เอ่อ ดูแลว่าสถานการณ์การเงินเรา ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรอยู่ได้ทั้งชีวิตละ อยู่ได้ทั้งชีวิตละ
แต่คือถ้าถามส่วนตัว
ไม่ไม่ต้องบอกงี้เดี๋ยวคนหาว่าขี้โม้อีกไม่ใช่เดี๋ยวฟังก่อนอยู่ได้ทั้งชีวิตหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าคุณจะไปซื้อเฟอร์รารี่พรุ่งนี้ผมก็อยู่สมถะของผมไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นคืออยู่ได้ทั้งชีวิตแล้วแต่ไม่ใช่แบบคนจะบอกว่าพี่อาร์ตอยู่ได้ทั้งชีวิตแล้วโอ้รวยมากไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นอย่าเพิ่งเข้าใจผิดไม่ใช่อย่างนั้นอยู่แบบสมถะอันนี้คืออยู่ได้ทั้งชีวิตแล้วใช้เงินวันละร้อยกว่าบาทสองร้อยอยู่ได้แล้วทั้งชีวิตครับผม
ถามในมุมแบบว่าคนค้าขายก็คือรู้เลยว่าแบบว่าเศรษฐกิจมันแย่จริงๆ
ใช่ครับก็เป็นกำลังใจให้พ่อค้าแม่ค้านะครับก็จริงๆแล้วเดือนเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเนี่ยครับจะเป็นเศรษฐกิจโล โลนิดนึงก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พ่อค้าแม่ค้าทุกคนเราเป็นดาราเรายังได้รับผลกระทบก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยทุกคน ครับผมโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ